เป็นเรื่องแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับ หมอกจางๆและควันของเราทำให้เกิดผลกระทบกับสายการบินต่างๆนะครับเกิดเป็นสภาวะที่เรียกว่า low visibility ครับที่สนามบินดอนเมืองแล้วก็สุวรรณภูมิ low visibility ก็คือการที่เรามองไม่เห็นอะไรข้างหน้าอันนี้เขาต่ำลงไปถึงประมาณสามร้อยเมตรซึ่งด้วยความเร็วของเครื่องบินประมาณสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงมันไม่สามารถจะมองเห็นอะไรภายในสามร้อยเมตรได้ทันซึ่งเทคโนโลยีในปัจจุบันครับสามารถจะทำให้เครื่องบินลงสนามโดยที่ไม่ต้องมองเห็นก็ได้เพียงแต่ว่าที่ประเทศไทยของเราเนี่ย ไม่มีนะครับด้วยความที่ประเทศไทยของเรามี LowVis ค่อนข้างน้อยนะครับเราก็เลยไม่ได้ทำการติดตั้งแล้วก็บำรุงรักษาระบบนี้เอาไว้แม้กระทั่งที่สุวรรณภูมิเองก็ตามแต่วันนี้ที่ดอนเมืองกับสุวรรณภูมิเกิดอะไรขึ้นนะครับอากาศที่ดอนเมืองตอนประมาณ แปดโมงนะครับหรือว่าที่ ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ ซูลูบวกเจ็ดเข้าไปก็จะเป็น ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ เนาะที่เวลาไทย Visibility ลงไปเหลือประมาณสามร้อยเมตรนะครับแล้วก็ที่สุวรรณภูมิก็ลงไปที่สามร้อยเมตรเช่นกันนะครับ ส่วนที่อู่ตะเภาครับลงไปถึงประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับกับ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ที่พิษณุโลกครับลงไปถึงประมาณหกกิโลเมตรครับเครื่องไหน divert บ้างอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับผมก็คือมีเครื่องที่อุดรธานีครับ ดี ดี สามศูนย์หนึ่งนะครับแล้วก็เครื่องสกลนครครับ ดี ดี สามหกหนึ่งก็ divert เช่นกันที่หนักที่สุดน่าจะเป็น flight นี้ครับ ดี ดี หนึ่งสองสามจากทางเชียงใหม่ มาบินวนอยู่รอพอสมควรเลยครับแล้วก็สุดท้ายแล้วกัปตันก็ ตัดสินใจ divert ครับไปลงที่ พิษณุโลก